สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยๆง่ายๆทานกันอีกนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ป้าอุ้มจะมาทำเมนูอาหารเจง่ายๆค่ะ วันนี้ป้าอุ้มจะทำ เมนูผัดเกี๊ยมฉ่ายกับเต้าหู้แล้วก็ลูกชิ้นเจนะคะ เป็นเมนูง่ายๆที่เอามาฝากเพื่อนๆในช่วงอีกไม่กี่วันนี้เราก็จะถึงเทศกาลกินเจกันแล้ว ใส่น้ำมันลงในกระทะเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้เหลืองธรรมดาเนี่ยค่ะป้าอุ้มก็สไลด์ให้เขาเป็นชิ้น บางๆประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะผัด ให้เขาสุกดีก่อน อันนี้ป้าอุ้มไม่ได้ใช้หมดก้อนนะคะ ใช้แค่ครึ่งก้อนเพราะว่าทำแค่จานเดียว แล้วก็ลูกชิ้นเห็ดหอมเจนะคะ อันนี้ป้าอุ้มก็ผ่าเขานะคะ เขาจะได้สุกได้เร็วขึ้นค่ะ แล้วก็เห็ดหอมนะคะ เห็ดหอมอันนี้ป้าอุ้มก็แช่น้ำแล้วก็สไลด์เป็นชิ้นเล็กๆไว้แล้ว เดี๋ยวเราจะบีบน้ำออกก่อน วันนี้ใช้แค่2ดอกนะคะ เพราะว่าทำจานเดียวค่ะ ผัดจานเล็กๆ เดี๋ยวเราจะผัดให้เต้าหู้เห็ดหอมแล้วก็ลูกชิ้นเจของเราเนี่ยสุกดีก่อนนะคะ ค่อยๆกลับไปนะคะ ให้เต้าหู้ของเราเนี่ยเหลืองดีทั่วๆกันทุกด้าน อันนี้ถ้าเพื่อนๆไม่มีลูกชิ้นเจนะคะ ไม่ได้ซื้อมาไว้แต่ว่ามีหมี่กึงนะคะ หมี่กึง ที่เขาทำขายในช่วงเทศกาลนี้ก็จะมีหมี่กึงหลายชนิดหลายแบบเลยนะคะ เอาแป้งหมี่กึงแบบนั้นมา ทำก็ได้ค่ะ ก็เหมือนกันนะคะ มาผัดนะคะ หั่นให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆบางๆหน่อย จะได้ผัดสุกได้ง่ายขึ้นนะคะ ผัดจนเต้าหู้แล้วก็ลูกชิ้นของเราเนี่ยเป็นสีเหลืองสวยเลยนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบกลิ่นเต้าหู้นะคะ เต้าหู้ดิบๆ เต้าหู้แบบ ถ้ายังไม่เหลืองมากเนี่ยเต้าหู้ อาจจะไม่ชอบกลิ่นน้ำเต้าหู้หรือว่าอะไรเงี้ย น้องสาวของป้าอุ้มเขาก็ไม่ชอบค่ะ เขาก็ไม่ชอบกลิ่นเต้าหู้นะคะ แต่ถ้าเราทำผัดให้เขาเหลืองๆหน่อยเนี่ย กลิ่นเต้าหู้เขาก็จะลดลงนะคะ กลิ่นเขาก็จะไม่เป็นกลิ่นเต้าหู้ชัดเจนมาก อันนี้ สามารถรับประทานได้ง่ายค่ะ สำหรับบางคนที่ไม่ค่อยชอบทานเต้าหู้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเราไม่ผัดให้เขาเหลืองเลยเนี่ย กลิ่นเขาก็จะ แรงกว่า ตอนผัดเหลืองๆหน่อยนึง โอเค ป้าอุ้มว่าของป้าอุ้มเนี่ยเหลืองใช้ได้แล้วนะคะ เหลืองดีละ โอเค ตอนนี้ป้าอุ้มว่าของป้าอุ้มเต้าหู้แล้วก็ ทุกอย่างของป้าอุ้มเนี่ยสุกดีแล้วนะคะ เหลืองดีละ จากนั้นเราก็ใส่วัตถุดิบอื่นๆ แล้วก็เริ่มปรุงรสได้เลยค่ะ นี้ก็เป็น ผักกาดดองนะคะ ผักกาดกระป๋องนะคะ ป้าอุ้มใช้1ซองนะคะ ที่เขาขายเป็นซองๆอะค่ะ 1ซอง แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นพอคำแบบนี้ ตามด้วยแครอทซอยนะคะ พริกแดงนิดหน่อย จากนั้นก็เริ่มปรุงรสเลยค่ะ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ สัก2ช้อนค่ะ อุ้ย เลยไปนู่น แล้วก็ซอสเห็ดหอมนะคะ ซอสเห็ดหอมนี่ใส่สัก1ช้อนก็ได้ค่ะ1ช้อนพูนๆ ตัดรสด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ สัก1ช้อนชาค่ะ จากนั้นก็แค่ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวก่อนเสิร์ฟนี่เราจะโรยด้วย พริกไทยป่นเล็กน้อยเพิ่มความหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะเมนูอร่อยๆง่ายๆของเรานะคะ จานนี้ทานกับข้าวต้มนะคะ ในมื้อค่ำๆแบบนี้นะคะป้าอุ้มก็จะทำทานกับข้าวต้มง่ายๆค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ช่วงเทศกาลกินเจเนี่ย ถ้าเพื่อนๆอยากจะทำอาหารเจรับประทานเองที่บ้านง่ายๆก็แนะนำเมนูนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะเพื่อนๆ ลองไปทำรับประทานกันดูนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟพร้อมรับประทานกันค่ะ